สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับเดี๋ยว record วันเลยครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าปีหกห้าวันพุธครับสิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีห้าสิบแปดวินาทีนะครับวันนี้ลูกค้าเรานะครับมาเอาไม้โปรโมชั่นครับพันธุ์ทุเรียนหมอนทองเดี๋ยวนั้นให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงครับพี่มาจากที่ไหนครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ พี่นันค่ะ มาจากบ้านฉางค่ะระยองค่ะ
ระยองนะ
จ้า
ปลูกตรงไหนของบ้านฉางครับพี่
ปลูกตรงแถวยายล้าค่ะ
เดี๋ยวนะ
จ้า
เผื่อมีคนไปดูงานนะ
จ้า
ตอนแรกบอกว่าจะเอาไปแค่เท่าไหร่พี่ร้อยต้น
ร้อยต้น ทีนี้เห็นมันต้นมันงามไงมันสวยดีแล้วมันมันถูกด้วยไม่แพง
อ่า อ่าโปรโมชั่นอะไรพี่บอกเลย
อ่า คือพี่เนี่ยต้นต้นเนี้ย ราคาต้นละร้อยห้าสิบ
ครับ
ซื้อร้อยต้นแถมร้อยต้น
อ่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
จ้ะ
พี่เขาก็เลยจัดไป
เออจัดไปเยอะเลย
สองร้อยต้นแต่พี่ซื้อเพียงร้อยต้น
ใช่ ใช่
ก็ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่หยิบให้เพื่อนสมาชิกดูหน่อย
โอ้
ว่ามันเจ๋งยังไงใบมันสวยยังไงนะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่
เนี่ย ต้นอย่างงามเลย
อย่างงามเลยนะครับอย่างงามเลย
จ้ะ จ้ะ
ก็เท่ากับว่าต้นละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองแต่บอกเลยครับนี่คือต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นนี้หมดสิ้นเดือนนะครับหมดสิ้นเดือนนี้ตอนแรกเนี่ยพี่เขาเอาแค่บอกว่าร้อยต้นหนึ่งแถมหนึ่งคัดไปคัดมาเอาสองร้อยต้นเลย
เออ
นี่เข้ารถคันนี้นะ ซี อาร์ วี นะครับอ่ะพี่เห็นสินค้าแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้พี่ชอบเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่มา มามาเอาอีก
ไม่ทันนะ
จ้ะ <laughs> เพราะพี่พี่ยังเตรียมที่ไว้อีกเยอะ <laughs> เดี๋ยวเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าพี่ติดตามเพจเขาตลอดเลยเพจตลอด
<laughs> อ่าได้เลยครับ ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ต้นไม้ต้นทุเรียนเขางามมากเลย
งามนะ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวให้ดูด้วยนายขออนุญาตดูรถได้ไหมครับ
จ้าเอาเลยจ้า
นี่นะครับอ๋อมันมีลำไยคริสตัลไปต้นหนึ่งนะครับให้ดูได้หนึ่งนี่นี่นี่คันนี้นะครับ ซี อาร์ วี นะครับไปถึงสองร้อยต้นไม้โปรโมชั่นนี่ปิดท้ายแล้วนะครับปิดท้ายแล้ว ซี อาร์ วี จริงๆด้วยนะเพื่อนสมาชิกพี่ผู้ชายจะพูดบ้างไหมไม่ใช่พูดอ่ะไปขึ้นเลยอ่ะฝากเชียร์นิดนึงครับพี่มางี้นะฝากเชียร์ให้ผมหน่อยว่า
อ่า จ้า
เชียร์เชียร์ของเลยครับ
แนะนำร้านนี้เลยนะคะ ต้นทุเรียนเขามีแต่ต้นสวยๆงามๆแนะนำเลยค่ะถูกไม่แพงด้วยค่ะ
อ่า ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยา
ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้า
เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับสนใจมาได้เลยครับพี่ขอท่านนี้หน่อยครับ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า